และนี่ก็คือมหาโคตรทีมเฮ้ยอย่าเพิ่งเทรดมาสินี่ และนี่ก็คือมหาโคตรทีม Scientist ที วี Man ทั้งหมดห้าคนนะครับก็ตกกันคนละสองตัวใช่ไหมก็จะอยู่ที่สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบนะครับสิบตัวครับผมมาก่อนอื่นนั้นเราก็ต้องแจกจ่ายกับลูกทีมกันก่อนนะครับ สำหรับ Scientist ที วี Man ตึงปะล่ะจะผ่านมาไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย รู้หรือยังครับเนี่ย ร้าน EditMeis มีบริการใหม่แล้ว กับ EditMeis EditMeis Shop บริการรับฟาร์มเข้าตรงนี้เลย แล้วก็จะมี เฮ้ย Toilet Tower Defense เยเคก็บริการ Toilet Tower Defense ของ EditMeis นะครับ ก็จะมีตัวละครประมาณนี้อยู่นะฮะ เพิ่งเปิดเหรอเนี่ย เฮ้ยหนึ่งพันเออ โคตรถูก
และตอนนี้เราก็มูอยู่ในด่านปล้ามพาราไดกับด่านที่มีความยาวที่สุดนะครับผมนั่นแหละฮะขั้นตอนต่อไปเราก็กดทำการเลือก hard mode นะครับผมเพราะว่าเออระดับอื่นน่าจะไม่รอดนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าระดับ hard จะรอดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมและขั้นตอนต่อไปเราจะมารวมแต่ที่ ที วี Man กันตรงนี้นะครับแบบเรียงเป็นตับเลยนะฮะ เออเขาเรียกว่าป้อมปืนมหาปลัยนะครับผมป้อมปืนไม่ไม่ใช่ป้อมปืนเอาละครับท่านผู้ชมและขั้นตอนแรกให้เราปั๊มตัวเงินไปเรื่อยๆก่อนแบบนี้และก็วางตัวเงินไปเรื่อยๆครับเฮ้ยแจ่มไปเลยปะล่ะคลิปนี้ผมจะไม่วางตัวเงินแบบล่อสายตาไม่งั้นมันจะเหมือนลูกโคยเตะครับผม ช่าง <laughs> สังเกตจริงๆโอ้โหให้ตายเถอะและจังหวะนี้ผมก็ทำการที่จะยืนนิ่งยืนหลับไปก่อนและก็ปั๊มตัวเงินไปเรื่อยๆ และขั้นตอนต่อไป เราจะทำการที่จะวางเชฟการต้นเกมก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า กว่าจะไอ้ Scientist ที วี Man โหดเนี่ย มันก็ใช้เวลานานนะฮะ การต้องเก็บไว้ก่อน เอาละครับและตอนนี้ทุกคนนั้นก็ทำการที่จะปั๊มตัวเงินไปยาวๆเพราะว่ามีตัวละครการต้นเกมแบบตึงๆแล้วเฮ้ยเขาวางไว้หนึ่งแล้วว่ะนี่รู้งาน <laughs> วางไว้หนึ่งแต่ damage ไม่มีครับผมมันต้องตันก่อนเท่านั้นนะฮะถึงจะ damage อภิมหาศาลและรุนแรงมากๆนะครับตอนนี้น่าจะเป็นปืนกลเบาจิ้ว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 อยู่นะฮะ เอาละครับตามตัวเงินไปก่อนครับในช่วงต้นเกมฮะไม่มีอะไรมากแค่ตัวเงินเท่านั้นนะเออ
Five minutes later.
เอาละครับใน wave ที่เจ็ดที่ตัวเงินล็อตสุดท้ายกำลังจะตัน ภายในสาม สอง หนึ่งตันแล้วเอ้ย ตัวหนึ่งก่อนที่ตัวเงินในล็อตสุดท้ายกำลังจะตันสาม สอง หนึ่งเมื่อไรจะข้าม wave กำลังจะตันครับใน wave ที่สิบเก้าฮะก่อนที่ผมจะทำการที่จะวางสามลบแบบสุดตึงครับผมตอนนี้เฮ้ยเริ่มจะมีมอนหลุดเข้ามาครับแต่ถ้าว่ากลุ่มพนมเปญของผมนั้นมันตึงนะครับผมขนมเปขนมแป <laughs> บอกคำเดียวกองทัพทหารราบที่มาเผชิญหน้ากับกองทัพของเรานะครับน่าจะตึงพอสมควรครับนี่เราก็ทำการที่จะตั้งป้อมนะครับเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ ได้จะเรียงกันสิบตัวครับผม ก่อนที่จะมีตัวบางตัวที่แยกออกจากกันนะแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ยิงเข้าสู่แสงข้างหลังก่อนมีทางโค้งด้วยนะฮะและเลือดของเขาก็จะเรียงอยู่ที่สองแสนครับผมโคตรเยอะเฮ้ยสองแสนเลยพี่เอ้ยเอ้ยมีตั้งอยู่ข้างหลังตัวหนึ่งให้ตายเถอะอย่างนี้นะฮะ ไม่ครบสิบแล้วครับผมกำแพงหนาแน่น <laughs> มีข้างหลังอีกนะ <laughs> ข้างหลังอีกนะครับแต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้เก้าก็พอนะครับและข้างหลังตรงนู้นกันเหนียวไปนะครับผมเพราะว่ามันยิงถึงตรงนู้นด้วยและนี่ก็คือกลุ่มขนมเปร <laughs> ที่กำลังบวกกับพระเม่นะครับผมถุยไม่ใช่เจียบวกกันทำไมและนี่ก็คือกองทัพอภิมหากันชักโครกนะครับด้วยเลือดสองแสนนะดูดิโอ้โหแน่นเปี้ยๆเลยทีเดียวครับ และก็สามารถยิงระยะไกลได้ด้วยแต่ก่อนนั้นมันยิงได้ทั้งแมปครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วฮะมันยิงได้แค่ นิดเดียวนะครับดูระยะมันเห็บหมามาก <laughs> ระยะเห็บหมายิงได้นิดเดียวครับผมดูครับปุ่มป้ามถ้ายิงทั้งแบบแม่งยิงไปถึงข้างหลังนู่นแล้ว <laughs> ดูครับตุ่มปั๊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 มและนี่ก็คือ Scientist ที วี Man ทั้งหมดสิบตัวครับเรียงกันเป็นตับเลยฮะและป้อมปืนของเขาก็เรียกเรียงประมาณสองแสนก็รวมกันประมาณอ่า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 ล้านแล้วกันนะครับ <laughs> ล้านแล้วกันนะเฮ้ยไม่ใช่ดินั่นมันสองล้านให้ทายเถอะโอ้โหเยอะ ปุ่มปั๊มเป้มปั๊มปุ่มโอ้โหเรามาดูกันครับว่ามอนตัวไหนจะสามารถทำลายทะลุทะลวงกำแพงอันนี้ไปได้นะฮะ ก็ตึงพอสมควรในเว็บที่ยี่สิบเจ็ดแล้วท่านผู้ชม ดูครับกำแพงของเรานั้นยังไม่แตกครับโอ้โหยังไม่แตกพ่ายเลยคือยิงแบบปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเลยครับโอ้โหดูดิโอ้โห พุนเป็นรังผึ้งเลยครับท่านผู้ชมนะฮะยิงกันหน้าสั่นเลยครับ เยสโคตรตึงเยสตึงว่ะเยสตึงว่ะเอาละครับในเว็บที่ยี่สิบแปดครับแทบจะไม่สะเทือนเลยครับความตึงของเขามันสุดยอดจริงๆฮะ ต้มแป้มปั๊มปุ้งเดี๋ยวนี้เงินเหลือบานแล้วเจีย <laughs> โอ้ไม่ว่าจะกิดจะพุ่งมานะครับก็พุ่งมาใส่กำแพงพี่เลยครับน้องและน้องก็จะตัวระเบิดไปอย่างง่ายดายครับตอนนี้เลือดกำแพงลดไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วแต่ไม่เป็นไรครับมันไอตรงนี้มันยิงถึงข้างหลังเลยวะ คอยกำจัดเลือดไปนิดๆหน่อยๆนะฮะ เอาแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเริ่มจะวางเชฟนะฮะ เพื่อทำการสตันให้มอนนั้นเดินช้าลงแต่ว่าผมคิดว่ามันโกงเกินไปเราควรที่จะวางแค่ด้านหน้าก็พอครับใช่เราควรที่จะวางแค่ด้านหน้าและบริเวณอื่นไม่ควรวางนะเพราะว่ามันมันรู้สึกโกงนะครับหรือเปล่าวะแต่ตอนนี้หมอนที่โดนขีปนาวุธนะฮะยิงมาทางด้านนี้เนี่ย เลือดก็ลดเยอะมากลดแบบเต็มๆบางตัวก็ตายไปเลยครับ แรงจริงๆฮะ ในเวลที่สามสิบสองแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรตึงดูดิครับโอ้โหป้อมปืนมหาปลัยยิงสวนดากเข้าไปทางนู้น มันยิงแป๊ดนะครับผมมันยิงกลับหลังกลับข้างและกลับด้านหน้าด้านหลังสามร้อยหกสิบองศาเลย ยิงได้ยังไงวะไอ้จี้มันยิงไปได้ยังไงดูครับตอนนี้เชฟมาครับเต็ม map เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันโกงกันไปหรือเปล่าขนาดไม่ได้อัปเกรดมันก็แรงอยู่ดีนะสองพันเลยนะเฮ้ย ไม่ได้นะอย่างเงี้ยมันโกงเกินอู้ดูดิอย่างงี้ป้อมไม่ลดแน่ๆครับแต่เครื่องบินมาแล้วแอนแอนแอนโป้งเน่ง เฮียตายคานหน้ากระบอกเลย <laughs> ตายคานหน้ากระบอกปืนเลยเฮ้ยอย่างนี้มันโกงกันไปหรือเปล่าดูดิระเบิดทั้งแมปเลยอ่ะโอ้โห มัน มันโกงไหมอ่ะผมก็เลยบอกว่าขายเชฟเถอะนะฮะการแค่ข้างหลังก็พอ <laughs> มันระเบิดทั้งแมปเลยนะมันโกงเกินนะฮะอย่างนี้มัน ไม่ใช่ Scientist ที วี Man แล้วอ่ะ มันคือสุดยอดมหาทีมเชฟปะกระทะเหล็กมากกว่านะครับ ไอ้ขายขายขายเออขายงั้นไม่เห็นกลุ่มขนมแปรแล้วแตกแน่ <laughs> เลือดไม่ลดแน่ๆเอาละครับเริ่มขายออกแล้วครับทีละตัวสองตัวครับเหลือแค่ตรงนี้เอาไว้นะฮะเพราะว่าทำการที่จะ เผื่อมีตัวอะไรมาที่สุดแข็งแกร่งนะครับเหลือแค่ตรงนี้ไว้พอนะฮะ โอ้โอเคและก็เลือดของเขาเขาก็บอกว่าไม่ได้อัปเกรดเลยนะแค่ สองพัน เท่านั้นเอง สองพัน มันก็แรงนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันตึง <laughs> เกี่ยวว่าเฮ้ย ตอนนี้ในเว็บที่สามสิบเก้าแล้วครับเราจะผ่านวิกฤตเศรษฐกิจโลกนี้ไปได้หรือเปล่าครับ กับการรวมตัวโปงปังโปงปังเละเรียบโอ้ยโอ้ยเกือบแตกครับกลุ่มขนมเปร ของเราโอ้เลือดเลือดแล้วตอนนี้ครับเริ่มหิวเลือดครับ เริ่มหิวเลือดขึ้นมาทีละนิด ทีละนิดก่อนที่เขาจะแตกอีกรอบโอ้โหยังยังยังอยู่ ยังอยู่ครับป้อมแรกเรายังไม่แตกครับแต่เรามีอีกร้อยป้อมเลยที่อยู่ด้านหลังครับไม่เป็นไร ป้อมแรกเรายังไม่แตก บวก บวกโอ้โหจ่อยับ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 เยินสี่สิบเอ็ด wave แล้ว สี่สิบเอ็ด wave ขนาดโดน slow โดนอะไรไปด้วยนะแต่เลือดเขาเยอะพอสมควรครับท่านผู้ชมยิงไปถึงตรงนู้นแล้วแอนแอนแอนมาแล้วมาแล้ว แวนแวนใส่แวนมาจังหวะนี้ยังไงป้อง <laughs> เกือบแตก <laughs> ตรงนี้แหละลุ้นลุ้นดีเหลือเกิน มันลุ้นดีเหลือเกินสี่สอง wave สี่สอง wave ยังไงไอ้นี่มันจะมาพังบ้านหรือเปล่ามันมันพุ่งมาแล้วมันพุ่งมาแล้วอุ้ยโป่งโป่งเน่งโป่งโอ้โหแตกไปแล้วหนึ่งแตกไปแล้วหนึ่งเร็ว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 อุ้ยอย่างนี้แตกยับแตกเยินแน่แตกไปแล้วหนึ่งครับจังหวะนี้ยังไงโป่งปังเป่งโอ้ยแตกสองแตกสองแตกสองยังไงครับนี่แตกสองแล้วแต่ตรงนี้ครับ cooldown ยี่สิบวิอ้าวเฮ้ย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 ติดเฮ้ยเฮ้ย ช่วยกูช่วยกู เออเออตอนนี้ครับเข้ามาติดในป้อมครับที่กำลังพังทลายฮะป้อมจะแตกตอนไหนผมจะออกไปตอนนั้นทุยใช่ ผมก็เลยทางหาทางออกครับโอ้ยได้แล้ว อ่ะไม่ได้หาตองออกนี่มันป้อมแตกนี่หว่า <laughs> ป้อมแตกไปอีกหนึ่งแล้วโอ้โป้งเน่งโอ้แตกสองครับแตกสองแตกสามแตกสี่เฮ้ยเฮ้ยแตกเท่าไหร่แตกเท่าไหร่แตกสี่แตกห้าโอ้โหปาระเบิดเอาแล้วครับตอนนี้ครับเออข้าศึกบุก <laughs> ไม่น่ารอดแน่ไม่รอดแน่ๆโอ้โหเกิดมาปุ๊บแตกปั๊บเลยตอนนี้ใน wave ที่ สี่สิบเจ็ด wave ครับกับป้อมอันสุดท้ายที่อยู่ข้างหลังของเราแม้ว่าทีวีจะออกมาก็ตามนะ ไม่น่ารอดนะครับแอดว่าจะช่วยกลุ่มขนมแปรถึงที่สุดแล้วนะครับเอ้ยสี่สิบแปด wave ว่ะ <laughs> ก็ตึง <laughs> เฮ้ย ไม่คิดว่าจะมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยสี่สิบแปด wave เหรอพี่ ให้ตายเถอะตึงนะ ตึงหรือเปล่าวะตึงก็ได้นะ ตึงไหมทุกคนคิดว่าไง ตึงก็ได้มั้งครับเนี่ยตึงตึงแล้วกันนะครับตึง <laughs> ตึงจนหนังยางดีดเข้าหน้าเลยครับตึงเปี้ยๆเลยครับท่านผู้ชม ตัดเข้ามานะครับผม สี่สิบแปด wave กับบ้านระเบิดกระจุยครับ กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วฮะ ให้ตายเถอะ ถือว่าตึงแล้วกันครับท่านผู้ชม ตึงปะตึงตึงจบคลิปครับตึง